หนึ่ง นายณัฐพรแสนสุข ว่าที่ร้อยตรีหญิงรวิวรรณจาเรือน
I have to report this.
ปริญญานิติศาสตร์
I know you think what you did was right, but taking a life
บัณฑิต นางสาวก ชกรจันทร์สิริ
is never right.
นางสาวกนิกาติบหลวง นางสาวกนิกาสังสีแก้ว นางสาวกฤตยาบ้านเรือน นางสาวกฤตยาอารี นางกัญจนาวงศ์จำปา นางสาวกัญจนากองวรรณา นายเกรียงศักดิ์ศรีวิชัย นางสาวคนึงนิจเสริมประชา นางสาวจันจิราวงศ์เพ็ญ ว่าที่ร้อยตรีหญิงเจียรัตน์จำปาศรี ว่าที่ร้อยตรีเจษฎาโพธิพันธ์ นางสาวชนิกาปาปวน นายชยพัฒน์หานรัศมีวงศ์ นายณรงค์ชัยโนกูล ว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์เจษฎานนท์ ว่าที่ร้อยตรีณัฐภพใจพวน นายดนัยชัยวงศ์ นางสาวดาวันจักรวาล นายเดชาทกลกิจ นายตวงสิทธิ์ประกัน นายทศพลแดงอ้าย นายทศพลถาวร นางสาวทันตะวันเสมอกัน จ่าสิบตำรวจธีรพงษ์เกตกันประพฤกษ์ นายธเนศสุธรรม ว่าที่ร้อยตรีหญิงณัฐพันธ์โพธาจุม นายนิตินันท์ปันผู นายบุญชัยหมื่นเป่ง นางสาวเบญจมาศวิจารณ์ ดาบตำรวจประกาศสิทธิ์วิทยา นายประสิทธิ์ชัยวงศ์ นายปรีดาประเสริฐสุข นางสาวปัทมพรตาวินตาล นางสาวปิ่นทรตุ่มแก้ว นางสาวพรวิวาพฤกษยานนท์ นางสาวพรวิวาแก้วเขียว นางสาวพัชราอ้อยบำรุง นางสาวพัชราพรบานเย็นงาม นางสาวพัชรีนันตสาร นางสาวพิมประภาเตจาคำ นายพีระดลดอกคำดี นายพูนทรัพย์ขาวแสง พันจ่าอากาศเอกภัทรพงศ์ศรีมาวิน ว่าที่ร้อยตรีพานุศักดิ์จาอวน นายภูริวัฒน์บ่อเงิน นางสาวเมธินีกองระบาง นายยศนันท์แก้ววรรณรัตน์ นางสาววริชพรสุกิจกัน นายวรการกันทยา นายวรวุฒิชัยชนะ นายวรวุฒิตามี นางสาววรรัตน์ปัญญา นายวัฒนามาหาร นางสาววรุณีจิตชัยภูมิ นางสาววริณีรูดู นางสาวศิลปภาดอกเกียง นายศิวกุลคีอินทิ นายสหรัฐญาติฝูง นายสันติพัฒน์วงศ์จิรทีพ นางสาวสวิตรีแว่นน้อย นายสุเทพกาวิละ นางสาวสุนิสาวิทยา นายสุภวัฒน์อินตาโคตร นายสุรการคำใหญ่ นายสุริยศักดิ์ป้อศรี นายสุริยศักดิ์บุกธรรม นายสุริยศักดิ์แสนอาย นายสุวิทย์ปลอดภัย นางสาวโสภิดาสิริ นายที่นาถประกัน ว่าที่ร้อยตรีอนุกูลกองทุม สิบตำรวจเอกหญิงเจียรนุชจิตตาคำ นางสาวอัญชลีสมประสงค์ นายอาคมเชกอง นางสาวเอประภาหงผาใส นายการันศรีสกุลชวาลา นายกวินธิดารักไทย นางสาวจินตราวงศ์จันติบ นายวัชรากรสำบุญนานนท์ นายจุมพลสู่เจริญ นางสาวกัญญารัตน์กันชลือ และนางสาวประภากรสุขวงศ์